สวัสดีครับ ผมกิตครับผมจากช่อง IndyHana Channel นะครับผมนะฮะก็หายไปนานครับสำหรับคลิปตู้ปลาทะเลนะครับพอดีของผมก็ทำงานประจำไปด้วยนะครับผมส่วนการเลี้ยงปลาเนี่ยมันก็เป็นงานอดิเรกอีกของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจากสมัยก่อนเนี่ยผมเลี้ยงแค่ตัว ตู้ปลา ตู้นี้ตู้เดียวนะครับผมตอนนี้แยกเป็นตัวตู้นาโนหน้าบ้านนะครับแล้วก็ตัวบ่อข้างบ้านอีกนะครับผมตอนนี้ก็ปลาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องดูแลเยอะพอสมควรต้องต้องอ่าเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่นักเลี้ยงปลามืออาชีพนะครับผมนะฮะซึ่งประสบการณ์เนี่ยของผมนะที่แชร์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมจริงๆนะครับผมนะฮะไม่ได้มีหลักการหรือมีเป็นวิชาการอะไรนะครับนะซึ่งบางทีเนี่ยในการเลี้ยงผมเนี่ยก็ก็เคยมีโต้ล่มตู้ล่มด้วยเหมือนกันนะครับคือเคยปลาตายบ้างรอดบ้างนะครับผมการการเลี้ยงปลาเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ
Okay.
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะแต่จะมีหลักการอยู่ไม่กี่อย่างเท่านั้นที่เราควรรู้อย่างเช่น ระบบไนโตรเจนระบบนิเวศนะครับหรือ การรู้จักของระบบกรองของปลานะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆมือใหม่ที่จะเข้ามาเลี้ยงเนี่ยเคยบางท่านเนี่ยเคยเลี้ยงปลาน้ำจืดมาแล้ว เลี้ยงปลาคาร์ฟเลี้ยง ทำเป็นตู้ไม้น้ำนะครับพวกนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับผมง่ายๆเลยนะครับการการเลี้ยงปลาทะเลเนี่ยหรือปลาการ์ตูนนะฮะมันมันไม่ได้ยากเลยครับผมนะเพียงแค่เราจะต้องเพิ่มขั้นตอนอีกไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับก็ ตัวนี้ก็ไงหวังว่าเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมนะฮะสามารถที่จะศึกษานะครับแล้วก็เอาปลามาเลี้ยงกันอย่างมีความสุขกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะฮะตัวไฟ แอล อี ดี นะครับมีเพื่อนๆถามมาเยอะนะครับว่าไฟ แอล อี ดี เนี่ยที่เอาไว้เลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงก้นตู้ด้วยเนี่ยจะเป็นแบบไหนผมจะยึดตู้ของผมเป็นหลักแล้วกันเพราะเนื่องจากผมเลี้ยงเองนะครับก็เลย ได้รู้ว่าไฟ แอล อี ดี เนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ย ไฟ แอล อี ดี เนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือการให้แสงสว่างส่องเข้าไปในตู้ปลาซึ่งมันจะมีอยู่หลายแบบนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแสงที่ ลงมาที่ตู้ปลาเนี่ยนะครับได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือเป็นแสงบลูนะครับหรือตัวหลอดไฟสีน้ำเงินนะครับแต่ใน หลอดไฟทั้งหมดเนี่ยในชุดหลอดไฟเนี่ยก็จะมีแสงสีน้ำเงินเป็นเป็นชุดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีหลอด ยู วี มีแดงมีขาวนะครับอันนี้ก็จะมีเขียวผสมกันไปนะครับแล้วแต่ชุดไฟที่ ทางร้านค้าเนี่ยเขาจัดมาให้นะครับหรือ ไฟแบรนด์นั้นๆเขาจัดมานะครับซึ่งไฟเนี่ยผมจะแยกออกมาเป็น สองสาม แบบนะแบบแรกก็คือเป็นไฟจีนทั่วไปนะครับก็จะเป็น ละมีแค่สอง สองสีนะครับคือสีสีน้ำเงินกับสีขาวนะครับเป็นรางเล็กๆนะครับอันนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับเลี้ยงปลาอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นไฟที่เป็นชุดเลยก็จะเป็นไฟไฟรางเป็นไฟชุดนะครับอย่างตัว ตู้ของผมเนี่ยนะครับผมจะเป็นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะฮะไม่รู้แสงมันจะสะท้อนหรือเปล่า ชึบอ่านะครับนะครับผมของผมเนี่ยไฟที่ผมเอามาเนี่ยนี่คือผมเลี้ยงมาปีกว่าแล้วนะครับก็คือเลี้ยงทั้งตัวปลาด้วยแล้วก็ก้นตู้ด้วยนะครับผมสังเกตนะแสงส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยจะเป็นแสงสีน้ำเงินนะครับ อ่าแล้วทีนี้ ค่าของแสงเนี่ย มันจะเหมาะสมกับตู้ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับผมนะฮะถ้าเป็นตู้นาโนนะครับไม่เกินยี่สิบสี่นิ้วนะครับอย่างตู้เล็กก่อนสมมุติตู้นาโนขนาดเล็กประมาณตู้ยี่สิบนิ้วเนี่ยนะครับเราใช้ไฟเฉพาะเลี้ยงปลานะครับผมนะฮะประมาณไม่เกินยี่สิบวัตต์นะครับส่วนตู้ยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยก็ไม่เกินสี่สิบห้าวัตต์สี่สิบห้าวัตต์นี่ก็สามารถที่จะเลี้ยงก้นตู้ได้ด้วยนะครับอย่างตู้ผมเนี่ยเป็นตู้สามสิบนิ้วซึ่ง ขนาดเนี่ยมันจะระหว่าง สามสิบถึงสามสิบหก นิ้วเนี่ยนะครับผมนะฮะควรใช้ไฟเนี่ยนะครับ อย่างต่ำเนี่ยความแรงจะอยู่ที่เก้าสิบวัตต์ขึ้นไปนะครับส่วนตู้สี่สิบแปดนิ้วเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่เคยเลี้ยงนะครับแต่ก็เห็นมี ทางเพื่อนๆเนี่ยแนะนำมาว่าควรใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าวัตต์ขึ้นไปนะครับผมและถามว่าไอ้ตัววัตต์เนี่ยเราดูยังไงนะครับหนึ่งก็คือเราถามคนขายสองดูที่ข้างกล่องนะครับสามนะฮะดูที่จำนวนเม็ดไฟเลยนะครับเพราะเม็ดไฟเนี่ยหนึ่งเม็ด แอล อี ดี เนี่ยนะครับเป็น High Power เนี่ยมันจะมีกำลังไฟสามวัตต์ตู้ที่เราจะเลี้ยงปลาการังด้วยเลี้ยงก้นตู้แล้วก็เลี้ยงปลาด้วยเนี่ยนะครับผมใช้ไฟแบบไหนดีนะครับแน่นอนครับผมไฟที่มียี่ห้ออย่างเช่นพวก เอ ไอ นะครับไฟที่มีแบรนด์เนี่ยแน่นอนครับคุณภาพของเขาดีนะฮะแต่ก็เราก็ต้องแลกกันด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้า อย่างอย่างเพื่อนๆมือใหม่หรืออย่างผมนะครับผมที่ เราอยากลองเลี้ยงแต่เรามีทุนในระดับ ไม่ได้ระดับสูงนะครับผมนะฮะผมไม่อยากลงทุนเยอะนะครับผมก็ไฟของผมเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะฮะนะครับแบบแรกนะฮะอันนี้นะฮะ เป็น ตัวไฟจีนเลยนะครับไฟรางจีนเลยนะครับตัวนี้ก็จะประมาณแค่สามสิบวัตต์เท่านั้นนะครับแล้วก็อันตัวยาวสีขาวนี้ตัวยาวสีขาวเนี้ยนะครับจะเป็นไฟ ดี ไอ วาย นะครับผมก็คือผม สั่งซื้อในบ้านเราเนี่ยฮะที่เขาประกอบเองนะครับโดยใช้ตัวหลอดไฟ High Power นะครับตัวกล่องเนี่ยนะครับจะเป็นจะใช้วัสดุก็คือแผ่นพลาสวูดมาตีเป็นกล่องแล้วก็ กระจกเนี่ยใช้เป็นแผ่นอะคริลิกเท่านั้นนะครับผมนะสวิตช์ก็จะมีแค่สองแบบนะครับเดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ให้ ปิดอันนี้ อ่าอันนี้นะฮะก็เขาจะมีสวิตช์ให้สองแบบนะครับก็คืออ่า ตัวนี้นะฮะเปิดเป็นเฉพาะไฟบลูอย่างเดียวนะครับและถ้าปิดไฟบลูปุ๊บอันนี้ก็ปิดนะฮะ แล้วก็เราจะสามารถเลือกเปิดไฟขาวได้นะครับผมนะก็อันนี้เป็น แสงที่เป็นหลอดไฟสีขาวนะครับแล้วก็ถ้าเปิดพร้อมกันสองดวงสองชุดก็จะเป็นเปิดไฟบลูด้วย นะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะบางเพื่อนแบบเฮ้ยชอบดู ให้มันเหมือนแบบอยู่ใต้ทะเลเลยนะครับก็ปิดแสงสีขาวไปมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมนะฮะ นะครับซึ่งชุดไฟเนี่ยที่ผมให้ทางร้านเนี่ยเขาทำมาเนี่ยมันจะเป็นทั้งหมดสามชุดชุดหนึ่งมาสิบห้าดวงนะครับสิบห้าดวงก็สี่สิบห้าวัตต์สามชุดเก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าวัตต์นะโอเค ก็ ตัวเนี้ย นะครับกำลังไฟเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าวัตต์ใช้ไฟ DIY เลี้ยงก้นตู้ได้ไหมนะครับอันนี้ตอบได้ตรงๆเลยนะครับว่าเลี้ยงได้นะครับเพราะสังเกตตู้ผมเนี่ยอย่างอย่างตัวแอนเนี่ยนะครับผมตอนแรกที่ซื้อมาเมื่อปีก่อนนู้นเนี่ยตัวนี้เดียวเองนะครับมีตัวเดียวด้วยนะครับขนาดก็ประมาณประมาณสามนิ้วนะครับสามแค่สามนิ้วเท่านั้นนะครับแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ยมันโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็มันขยายตัวด้วยนะครับอันนี้เป็นแอนนมนะครับแอนนมธรรมดาไม่ใช่แอนเรนโบว์นะครับ นะครับแต่ถามว่าแล้วมันเลี้ยงแล้วดีไหมนะครับผมเคยเลี้ยงตัว ปะการังที่เป็นตระกูลเขานะครับ นะฮะหรือ ตัว เอส พี เอส นะครับผมนะซึ่ง ตัวนี้ก็พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ยมันมันมันไม่รอดนะครับผม
No.
นะฮะผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ไฟหรือเป็นที่ค่าน้ำนะครับผมเคยเลี้ยงมาแล้วมันก็ไม่ไม่รอดนะครับผมก็เลยตอนนี้ก็เลยหันมาเลี้ยงเฉพาะพวก เลี้ยงง่ายๆอะไรพวกนี้พวก กระดุมนะฮะรวมถึงตัวเห็ดด้วยตัวนี้เลี้ยงง่ายครับผมนะฮะ นะครับก็อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับผมนะฮะว่าเราควรใช้ไฟแบบไหนดีจะใช้ไฟ DIY ดีไหมหรือจะใช้ไฟ ที่เป็นเป็นแบรนด์ใหญ่ๆเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆและเงินในกระเป๋าด้วยครับอันนี้สำคัญเลยนะฮะนะครับแล้วถามว่า แล้วการใช้การเปิดไฟล่ะนะครับจะใช้แบบไหนนะครับผมนะของผมเนี่ย การเปิดไฟของผมเนี่ยจะจะเปิดวันหนึ่งนะฮะประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับโดยผมเลือกเวลาที่ผมสะดวกที่จะมาดูเวลาเลิกงานอะไรเงี้ยฮะกลับมาก็จะมาดูตู้ปลานะครับโดยผมจะตั้งไฟเปิดไว้ที่ตอนเที่ยงนะครับไฟเนี่ยจะเริ่มเปิดตอนเที่ยงนะครับแล้วก็ปิดประมาณสองทุ่มนะครับทุกวัน นะครับผมตัวนี้นะก็มันจะทำให้ ปะการังเนี่ยนะครับเขาได้ใช้ตัวสาหร่ายซูซานเทอรี่เนี่ยนะครับสังเคราะห์แสงนะครับจากดวงไฟของเรานะครับก็จะตัวนี้ก็ก็ถือว่าเป็นไฟเนี่ยก็เป็นอาหารหลักของปะการังนะครับอันที่สองก็คือปะการังเราก็ต้องให้อาหารด้วยนะครับที่เป็นอาหารน้ำหรืออาหารผงด้วยควบคู่ไปเช่นกัน ตัวชุดชุดไฟเนี่ยนะครับจะเหมือนกันทั้งสามชุดเนี่ยจะเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ชุดละสิบห้าดวงนะครับอย่างที่ผมบอกก็จะมีตัวไฟบลูเป็นอยู่ตรงกลางนะครับนะฮะก็จะมีชุดไฟบลูอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีไฟขาวไฟ L เอ่อไฟ ยู วี อะไรเป็นเม็ด ยู วี อะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้านนอกอย่างเงี้ยครับผมนะฮะนะครับซึ่งสูตรการ การการทำตัวหลอดไฟเนี่ยนะครับ แอล อี ดี เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับมันจะมีสูตรอยู่นะครับถ้าสมมุติเพื่อนๆเนี่ยอยากจะซื้อมาประกอบเองก็ทำได้นะครับตัวนี้ไม่ยากนะครับซึ่ง ข้อดีของไฟ แอล อี ดี ที่เป็น DIY อย่างเงี้ยนะครับมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติหลอดมันเสียนะครับเราสามารถที่จะ ซื้อหลอดตาม Lazada หรือ Shopee เนี่ยมาเปลี่ยนเองได้เลยครับผมนะฮะเหมือนก็เราบักกีเข้าแล้วก็เอาตัวหลอดใหม่มาใส่ได้เลยครับผมตัวนี้มันง่ายนะครับต้นทุนหลอดหนึ่งก็ไม่ถึงยี่สิบบาทนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับผมนะฮะแต่ข้อเสียก็มีนะครับเพราะ การใช้ตัวหลอด High Power พวกนี้นะครับถ้าใช้ไประยะยาวเนี่ยผมก็เจอนะครับคือหลอดมันจะเสียง่ายนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกไฟที่เป็น ตระกูล เอ ไอ หรือเป็นไฟที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยพวกนี้เขาจะมีรับประกันนะครับคืออายุการใช้งานเนี่ยมันจะยาวนานมากกว่านะครับแต่ก็ต้องแลกด้วยราคาที่สูงนะครับอย่างตู้ผมเนี่ยขนาดสามสิบนิ้วเนี่ยนะครับผมอย่างไฟชุดนี้นะครับผมซื้อมา งบประมาณเนี่ยมันไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับผมทั้งชุดเลยนะครับส่วนถ้าเป็นพวก เอ ไอ เนี่ยเราจะต้องลงทุนถึงประมาณ สองหมื่น กว่าบาทขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเพื่อนๆนะครับอันนี้ผมก็เลยแนะนำข้างหลังนะครับมันก็จะมีนะฮะมีเจอสวิตช์สวิตช์ปิดเปิดนะครับก็คือเปิดไฟบลูหรือเปิดไฟขาวหรือเปิดทั้งสองอย่างเลยพร้อมกันได้นะครับแล้วก็จะมีพัดลมระบายอากาศนะครับอันนี้ก็จะมีสามตัวนะครับ มันก็จะดูดอากาศจากข้างนอกเข้ามานะครับแล้วก็เนี่ยระบายออกจากรูด้านข้างไปมันจะไม่มีตัวการตั้ง timer ให้นะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยนะครับผมวิ่งไปในห้างนะครับซื้อ timer แบบนี้มานะครับมันตัวหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับเราก็มาเซตเองนะครับเซตเปิดปิดเองนะครับนะฮะข้อข้อดีก็คือมันก็มันก็สะดวกนะครับเราหาซื้อได้เลยนะครับนะฮะแต่ข้อเสียก็คือมันไม่สามารถทำงานร่วมกับตัวสมาร์ทโฟนได้นะครับหรือมือถือนะครับผมก็เลยตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วอันนี้ผมไม่ได้ใช้ละนะครับผมมาใช้เป็นตัวนี้เลยฮะอันนี้ฮะอันนี้เขาเรียกว่า smart plug นะครับผมนะฮะอันเล็กนิดเดียวเองครับผมตัวตัวนี้นะครับราคามันจะอยู่แค่ส ถึงสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับหาซื้อได้ใน Lazada แล้วก็ Shopee เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับเนื่องจากหนึ่งก็คือมันทำงานในแอปร่วมกับแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้นะครับผมนะเราสามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับอย่างเช่นผมเปิดตั้งเวลาให้เปิดเที่ยงนะครับแล้วก็ปิดเวลาสองทุ่มนะครับแบบนี้ก็ได้เลยนะครับโดยเซตในโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมหรือจะปิดเปิดที่เป็น manual เองก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะนะครับก็จะมีไฟสีแดงเปิดสีน้ำเงินปิดขึ้นมาให้เราเห็นด้วยนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือสมมุติไฟดับล่ะสมมุติไฟดับแล้วพอไฟติดขึ้นมาตัวนี้ยังทำงานอยู่ไหมนะครับ ถ้าสมมุติไฟดับแล้วก็ติดมาตัวนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับผม นะฮะก็มันจะมี memory จำค่าที่เราตั้งตั้งค่าไว้นะครับแล้วก็ข้อดีอันนึงก็คือเวลาเราสามารถที่จะตั้งเวลาเตือนได้ให้มันโชว์มาที่โทรศัพท์เราได้อย่างเช่นผมตั้งเวลาเปิดวันนี้เที่ยงนะครับพอเที่ยงเปิดปุ๊บมันก็จะเด้งเตือนที่โทรศัพท์เราด้วยว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไฟ ตู้ปลาได้เปิดขึ้นแล้วนะรวมถึงตอนคืนก็ไฟตู้ปลาได้ปิดแล้วอะไรเงี้ยฮะนะครับก็สามารถเตือนเราได้ในทางสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับ ผมชอบมากฮะตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเครื่องใช้ไฟฟ้าของผมเนี่ยก็จะใช้ตัว ตัวปลั๊กอัจฉริยะนี่แหละนะครับมานะครับอันนี้ก็วิธีใช้งานง่ายมากผมก็แค่เสียบตัวตรงนี้ไปนะฮะแล้วก็ไปเสียบกับปลั๊กปกติได้เลยนะครับอ่าครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับผมของไฟ DIY ที่เราไว้เลี้ยงตู้ปลาเป็นที่รักของเรานะครับก็สรุปอีกทีนึงนะครับก็คือตัวไฟ LED นะครับที่เป็น DIY ที่ขายในบ้านเราเนี่ยก็สามารถเลี้ยงก้นตู้แล้วก็เลี้ยงปลาทะเลได้แน่นอนครับผมนะฮะแต่ก็อย่างที่ผมบอกในระยะยาวเนี่ย เราก็ต้องคอยดูกันอีกทีนึงว่าหลอดไฟมันจะทนได้ไหมนะครับผมนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับนะฮะหากเพื่อนๆนะครับมีข้อเสนอแนะนะครับหรือมีประสบการณ์ในการใช้ไฟ ที่ดีกว่านี้อย่างเช่นไฟ เอ ไอ หรือไฟยี่ห้อนี้หรือไฟแบบนี้นะครับผมก็สามารถแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันได้นะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงฝาก Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ